สุรินทร์ถิ่นนี้มากมีช้างใหญ่
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายนะคะ วันนี้นะคะ หนูนางอาภรณ์มุ่งสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะคะเพลิงนี้นะคะ วันนี้ก็คุณยายสวัยเสมอตนก็เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ครอบครัวที่ได้รับการสนับสนุนในครั้งนั้นนะคะดำเนินโครงการมาและเป็นอย่างไรบ้างนะคะอยากสอบ
ก็ดำเนินการก็ได้ปลูกก็ได้ผล ก็ได้กินพอกิน
ค่ะ ตอนนั้นมีต้นอะไรบ้างคะคุณยาย
ต้นมะเขือต้นพริกต้นมะเขือเทศ มีผักกาดมีผักบุ้ง เล็ดถั่ว ถั่วฝักยาว ไอ้ถั่วงอกมันอุปกรณ์ก็มีเข่งมีปุ๋ย
อะไรให้บ้าง อืม
ผลผลิตเป็นอย่างไรบ้างครับคุณตา
ก็พอดีแหละ
พอดี
ครับ
ได้กินไหมครับตา
ได้กิน
ได้ขายไหม หรือแบ่งปัน
ได้ขาย แบ่งปัน
แบ่งปันนะครับผมครับผม
ครับ ครับแบ่งเพื่อนบ้านให้มาเก็บเอาไปกิน
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับครับ
คุณตานี่ทำอาชีพอะไรเสริมบ้างครับผม เห็นดอกบัวเยอะแยะเลยครับคุณตา
ที่เสริมกับดอกบัว
โอ้ นำส่ง
นะ
ประจำใช่ไหมครับผมตา
เขามารับเอาไปขายต่อครับ
มารับผม ทุกวันพระใช่ไหมครับผม
ครับทุกวันพระ
โอ้ครับผม
ได้มาเยี่ยมชมนะคะ ยี่สิบ ครอบครัวที่เข้าร่วมโครงการความมั่นคงทางอาหารสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาสรุปนะคะ ช่วงเมื่อกี้เราไปเยี่ยมชมมาแล้วสอง สอง สองครอบครัวนะคะ สองครัวเรือน วันนี้เราจะมาสรุป กับท่านผู้ใหญ่นะคะ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านเทียนทองมีอ่องนะคะ เป็นผู้หญิง เป็นผู้ใหญ่ ผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่ง ของบ้านเสม็ดตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ของเราในวันนี้นะคะเราอยากถามความรู้สึกนะคะว่าในฐานะท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูแลลูกบ้านทั้งหมดแล้ว แล้วก็ยังต้องมาดูแล ยี่สิบ ครอบครัวที่เข้าโครงการความมั่นคงทางอาหารสำหรับผู้สูงวัย ของเรานะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ขอเรียนถามผู้ใหญ่ค่ะ
ค่ะ ก็จากที่ได้รับ จัดสรรวัสดุแล้วก็อุปกรณ์ในการปลูกผัก ซึ่งในชุมชนของเราในช่วงนี้ก็ มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้าค่ะก็
อืมค่ะ
ทำให้ ทุกประชาชนนะคะมีอาหารเนาะค่ะมีคลังอาหารที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งก็
อืม
แล้วก็บางครั้งก็มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ข้างบ้านแล้วก็ที่เหลือก็อาจจะเป็นรายได้เสริมได้บ้าง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ผลผลิตที่ได้ แบบบางครั้งแต่ก่อนเราจะปลูกถั่วงอกด้วยแต่ว่าช่วงนี้โรงเรียนก็ก็หยุดเราก็จะเน้นผักที่เป็นทานอาหารในชุมชนเนี่ยค่ะหลากหลายก็
หยุดหยุดค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ทำให้ เป็น เหมือนก็ออกไปไหนไม่ได้ค่ะก็อยู่บ้านนะคะปลูกผักก็ทำให้จิตใจก็
ค่ะค่ะ
ดีนะคะก็
<chuckles>
สุขภาพจิตเนาะค่ะก็ดูสวนดูผักดูอะไรก็คือไม่ไม่ได้ว่า
ค่ะค่ะ
ไม่ลำบากอะไรก็ยังพอ
ค่ะ
มี มีอาหารที่สมบูรณ์ในการดำรงชีวิตนะคะ
ค่ะ ค่ะได้รับทราบความรู้สึกนะคะถือว่าท่านเป็นตัวแทนทั้ง ยี่สิบ ครอบครัวนะคะสรุปแล้วก็คือท่านมีความพึงพอใจนะคะ ในโครงการนี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องกักตัวนะคะแล้วก็มันเป็นผลดีนะคะคือเหมือนว่าเหมือนกับโครงการเรามองการไกลนะคะก็มีคลังอาหารเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะคะไม่ต้องไปวิ่งหาข้างนอกนะเรามีครบทุกอย่างที่เมล็ดพันธุ์ที่ เราเอามาแจกจ่ายนะคะก็สามารถเพาะปลูกเราไม่จำเป็นต้องเพาะทีเดียวเลยเพราะเราทานไม่หมดแล้วก็ทยอยนะคะทยอยไปเรื่อยๆนะคะก็เป็นการวางแผนในอนาคตด้วยนะคะก็ถือว่า
ค่ะ
ชุมชนทั้ง ยี่สิบ ครอบครัวมีความพึงพอใจกับโครงการนี้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณ โรงเรียนมีชัยพัฒนา โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา มูลนิธิพุทธรักษา บริษัทเชล สมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนบริษัทอีเกียโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ขอขอบคุณค่ะ